รายการ
ปตท.พลังที่ยั่งยืน โสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต
วันนี้เนี่ยธุรกิจค้าปลีกถือว่าแข่งขันรุนแรงมากขึ้นนะคะ ในส่วนของโชห่วยเองก็ต้องอยู่ในสนามนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ต้องมีการปรับตัวเพื่อที่จะให้สู้กับพวกเจ้าใหญ่ ๆ ได้นะคะ เขาจะมีแนวทางอย่างไรค่ะ วันนี้คุณภัทราพรแต้มสุวรรณมีรายงานค่ะ
สีหน้าและแววตาที่เต็มไปด้วยความสนใจของป้าทองหลายที่มีต่อลิ้นชักเก็บผักสด ลิ้นชักเก็บของที่ดูธรรมดา แต่สามารถช่วยเพิ่มพื้นที่การจัดวางสินค้า และสร้างเอกลักษณ์ให้แก่ร้านค้าธรรมดาให้ดูมีลูกเล่น ที่ทางผู้จัดงานตลาดนัดโชห่วยคัดสรรมาให้ผู้ประกอบการสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง
ก็ได้ไอเดียจากเขาเนี่ยคือที่บ้านเราขายแค่ชั้นอย่างนี้วางชั้นอย่างนี้ไงทีนี้เห็นเขาตรงนี้ตรงนี้ก็ จะเอาไปทำ ก็ในร้านเขาก็โอเคนะเขาก็มีนี่แหละมันจะได้เดินง่ายสะดวกแต่ของเราเนี่ยมันหลายห้องมันก็ยังเกะกะอยู่
การนำวัสดุอุปกรณ์รอบๆตัวมาทำเป็นชั้นวางสินค้าที่มีรูปร่างแปลกตา การจัดเรียงสินค้าให้เหมาะสมกับช่วงเทศกาล เช่นการวางขายกระดาษห่อของขวัญให้เห็นเด่นชัดในช่วงเทศกาลปีใหม่ ตู้โชว์แสดงสินค้าที่สามารถเคลื่อนที่ได้แบบนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียที่ผู้ประกอบกิจการร้านค้าโชห่วยนะคะ จะสามารถนำไปปรับประยุกต์ใช้กับธุรกิจของตนเองได้ เพราะนอกจากความสวยงามแล้วนะคะ ยังจะเพิ่มพื้นที่การขายให้เราได้เพิ่มมากขึ้น นี่นะคะก็คืออีกหนึ่งสิ่งที่จะเพิ่มยอดขายสินค้าให้เราได้ค่ะ เช่นเดียวกับการนำธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาปรับใช้เพื่อให้เกิดความสร้างสรรค์ และเกิดมิติใหม่ร้านค้าปลีกด้วยการปรับรูปโฉม รูปลักษณ์ของร้านโดยการใช้ต้นไม้มาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบเชิงสัญลักษณ์ ที่สะท้อนให้เห็นถึงการเติบโตและความยั่งยืนของร้านค้าปลีก ด้วยความโดดเด่นของร้านค้าสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้แวะเที่ยวชม และซื้อสินค้ากลับไปได้ไม่น้อย สอดคล้องกับผลวิจัยของอาจารย์บุริมโอทกานนท์ประธานสาขาการตลาดวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดล ที่แนะนำ7กลยุทธ์สำหรับการจัดการแบบที่ร้านโชห่วยรายใหญ่เขาทำกัน 1. สร้างความคับคั่งภายในร้าน เช่นการจัดป้ายบอกราคาที่ดูแล้วสะดุดตา 2. เพิ่มปริมาณการซื้อต่อครั้งให้มากขึ้น เช่นการจัดวางสินค้าประเภทขนมหรือลูกอม ให้ลูกค้าเห็นและหยิบซื้อได้ง่าย 3. ขายสินค้าที่กำไรต่อชิ้นให้มากขึ้น คือสินค้าที่อยู่ในระดับสายตาควรเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุด 4. สร้างกระแสเงินสด การซื้อขายด้วยเงินสดนั้นทำให้สภาพคล่องมีมากและมีปัญหาน้อยลง 5. สร้างภาพลักษณ์ในใจผู้บริโภค เช่นถ้าร้านของท่านมีภาพลักษณ์ของความซื่อสัตย์ไม่เอาเปรียบ และท่านเน้นย้ำและทำเรื่องเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง สิ่งเหล่านี้จะกลายเป็นกลยุทธ์ที่ทำให้ท่านสามารถยืนอยู่ในใจผู้บริโภคได้นาน 6. สร้างความตื่นตาตื่นใจในร้านค้า เช่นการจัดวางสินค้าให้มีรูปแบบที่แปลกตา และมีความหลากหลายของสินค้าที่จำเป็น ซึ่งไม่มีในร้านอื่น 7. ปกป้องจุดขายสินค้าของเรา เช่นร้านของเรามีชื่อเสียงในกลุ่มสินค้าใด ก็ต้องพยายามปกป้องจุดนี้ไว้ให้ได้ และนอกจากทั้ง 7 กลยุทธ์นี้ ผู้ประกอบการควรลองไปเยี่ยมชมร้านค้าอื่นๆ เพื่อติดตามกลยุทธ์ใหม่ๆ
โชห่วยร้านมินิมาร์ทสามารถอยู่ได้ค่ะนะคะ แต่เราต้องค้นพบเราต้องศึกษาแล้วเราต้องค้นตัวเองออกมาให้เจอว่าเราจะสร้างจุดเด่นความแตกต่างของร้านเรา เราจะเพิ่ม value เพิ่มมูลค่าให้ ในร้านเราเพื่อให้ลูกค้าประทับใจในร้านเราได้อย่างไรนะคะ นี่คือสิ่งที่ร้านโชห่วยจะต้องปรับนะคะแล้วก็ใช้พื้นที่ในร้านให้เป็นประโยชน์สูงสุดเพื่อเพิ่มรายได้นะคะ
ความรู้ในการบริหารพัฒนาร้านค้าปลีกด้วยแนวความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมใหม่ๆ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ให้แก่เจ้าของร้านค้าปลีกรายย่อย และสร้างเสริมรายได้อย่างยั่งยืน เอกลักษณ์นามวงศาถ่ายภาพ พัชราพรแต้มสุวรรณ ข่าว 5 หน้า 1 รายงาน
จริงๆแล้วนะคะไม่ใช่ว่าโชห่วยเนี่ยจะไม่สามารถอยู่ได้ท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ใช่
ที่แข่งขันกันเยอะขนาดนี้นะ
ที่เคยอ่านเจอนะคะมีโชห่วยบางที่โดยเฉพาะพื้นที่ที่เป็นชุมชนเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยค้าปลีกใหญ่ๆเข้าไปแต่ไม่สามารถที่จะทำอะไรโชห่วยที่อยู่มานานได้เนื่องจากความสัมพันธ์ของคน
อืม
อ๋อ
ขายกับลูกค้าแล้วก็บางทีเนี่ยต้องเหมือนคุยมีการ พูดคุยกันแล้วก็ยังสามารถที่จะรู้ได้อีกว่าของบางอย่างเนี่ยค้าปลีกก็ไม่มีเช่นของเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่ของที่เป็นแมสอย่างเช่นบางทีขันกะละมังอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม
อืม
บางทีโชห่วยเนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ได้อย่างพี่วิทย์เราเด็กจุฬาเราเคยรู้จักจีชอย
อืม จีฉ่อยยังอยู่ยงคงกระพันนะ
อ่ะ
แต่ตอนนี้ไม่อยู่
ครับ
แล้วฮะ
แล้วอ่ะ
ตอนนี้อยู่บริเวณตลาดสามย่านใหม่ครับด้านหลังครับ
ไปอยู่ด้านหลังใช่ไหมคะ
อืม
ในสมัยก่อนเนี่ยนิสิตจุฬาจะรู้ดีว่าเวลาไปซื้อของเนี่ยจะไปที่จีชอย
หลอดทดลองยังมีเลยครับ
หลอดทดลองมี
กระดาษลิตมัส
กระดาษพี่เคยเจอกระดาษลิตมัสใช่ไหม
<coughs> ทดสอบความเป็นกรดเป็นด่างกระดาษลิตมัสเคยเจอครับ
ที่เคยเจอไหมแม่งจะไปซื้อเปียโนยังมีขายอ่ะ
โอ้โห
เปียโนขันน่ะขันแบบไม่มีจะต้องอยู่จะต้องทำงานตอนกลางคืนเลยมีขันมีอะไรไว้อาบน้ำเนี่ยวิ่งไปหาขันมาให้จนได้อ่ะ
มีทุกอย่าง
มีทุกอย่างบางทีร้านค้าทั่วไปเดินเข้าไปหาไม่ได้
อันนี้เป็นศักดิ์ศรีโชห่วยที่ไปเพราะว่า
อืม
แบรนด์ของความเป็นโชห่วยที่อยู่มาหลายทศวรรษ
ใช่ ก็มี
เพราะตอนหลังอย่างพวกไอ้ร้านสะดวกซื้อนะบางทีเนี่ยขายเหมือนหุ่นยนต์นะไม่เหมือนโชห่วยโชห่วยยังมี
ครับ
ใช่
ความแบบเพื่อนฝูงกันนะ
เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนมานาน
ค่ะ
ใช่ไหม
ผมใช้คำนี้ดีกว่า
อืม
นะหรืออย่างมีนะที่ความแข็งแกร่งของพื้นที่เนี่ยถ้าจำได้ที่ฝรั่งเศสมีช่วงหนึ่งเนี่ยที่อาหารจานด่วนเนี่ยนะคะแบรนด์ดังๆเนี่ยเข้าไปในแต่ละประเทศแต่ปรากฏว่าไม่สามารถจะตีบางพื้นที่ทาง
ครับ
อืม
ฝรั่งเศสได้ทางใต้เนี่ยเมืองพวกทางลียงพวกนีส
นีสเลย
ไม่สามารถจะเข้าไปได้ร้านค้าที่ขายอาหารท้องถิ่นเนี่ยสามารถจะแข็งแกร่งกว่าคือคนเนี่ยเขามีความรักความเหนียวแน่นผูกพัน
ผูกพันเป็นวิถีชีวิต
บางเจ้าที่ใหญ่ๆไปทั่วโลกเนี่ยเข้าไปพื้นที่เขาไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น
นะครับ <clears throat> ความผูกพันกับพื้นที่นี่สำคัญไม่น้อยทีเดียวนะครับเอาช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวไปดูเรื่องของน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเก่งทางด้านภาษามากตั้งแต่เด็กกลายเป็นขวัญใจในโลกไซเบอร์ไปแล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามกันแต่ในช่วงนี้นะครับเชิญชมรายงานพิเศษกำลังใจสู่ชายแดนใต้วันนี้ติดตามตอนทหารช่างกับโครงการพระราชดำริครับ
ถือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของเหล่าทหารช่างในส่วนของกองทัพภาคที่ 4 ที่ได้มีการนำกำลังพลพร้อมด้วยเครื่องมือและยุทโธปกรณ์เข้าก่อสร้างอาคารโรงฝึกอาชีพและโรงนอนพร้อมกันทั้ง 3 แห่งให้แก่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 39 จังหวัดนราธิวาสโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 40 จังหวัดปัตตานีและโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 41 จังหวัดยะลาหลังได้รับมอบหมายจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้ดำเนินการโครงการดังกล่าวเนื่องจากติดขัดปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นในพื้นที่ส่งผลทำให้ไม่มีภาคเอกชนสนใจเข้าประมูลงานก่อสร้าง การก่อสร้างอาคารในพื้นที่ทั้ง 3 จังหวัดนะครับขณะนี้มีความคืบหน้าไปแล้วไม่น้อยกว่า80%และคาดว่าจะสามารถส่งงานทันตามกำหนดระยะเวลาภายในเดือนสิงหาคมนี้ สำหรับการก่อสร้างอาคารใช้เวลามาแล้วประมาณ 230 วันและมีการกำหนดส่งมอบในเดือนสิงหาคมนี้โดยอาคารทั้งหมดสามารถก่อสร้างได้รวดเร็วกว่าที่กำหนดเนื่องจากหน่วยทหารมีความตั้งใจสนองงานพระราชดำริและหวังให้อาคารดังกล่าวมีส่วนในการยกระดับคุณภาพชีวิตให้แก่ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้
ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งของกองพันทหารช่างที่ 15 ในการปฏิบัติงานนี้นะครับ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจอย่างมากนะครับ ที่เราได้รับงานนี้ทำให้เพื่อ ในหลวงของเรานะครับ แล้วก็ทำให้กับประชาชนในพื้นที่นะครับ สมดังคำนี้ว่ากองทัพบกนะครับ เพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ และประชาชนครับผม
เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง เพราะว่าจะได้เสริมอาชีพกับชาวบ้านที่เขาไม่มีงานทำไม่มีอาชีพ แล้วก็เป็นประโยชน์อีก อย่างหนึ่งก็อาจจะ two in one ถ้าสมมติว่ามีพื้นที่พอมีช่างที่จะสนับสนุน support ให้กับโรงเรียน เราก็จะให้ เด็กที่โรงเรียนได้มีศูนย์ฝึกอาชีพเพิ่มขึ้น เพราะโรงเรียนเน้นหนึ่งคนหนึ่งอาชีพนะครับ
ก็ รู้สึกซาบซึ้งใจในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงห่วงใย ลูกๆทุกคนลูกๆชาวไทยทุกคนโดยเฉพาะ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของเราค่ะ หนูก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ รู้สึกซาบซึ้งใจที่เขาได้สร้างโรงฝึกอาชีพทำให้หนูแล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ชุมชนที่อยู่ใกล้ๆนี้ได้มาฝึกอาชีพในหลายๆอาชีพที่ยังไม่มีในชุมชนของเรา
อาคารโรงฝึกอาชีพและโรงนอนนอกจากจะกลายเป็นสัญลักษณ์ของการน้อมนำยุทธศาสตร์พระราชทานเข้าใจเข้าถึงพัฒนาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังแสดงให้เห็นถึงศักยภาพของกองทัพบกโดยเฉพาะเหล่าทหารช่างที่มีความพร้อมในการปฏิบัติงานในทุกสถานการณ์ตามที่ได้รับมอบหมายและเพื่อให้ประโยชน์สูงสุดเป็นของประเทศชาติและประชาชนทีมข่าวทรบ 5 ศูนย์ข่าวภาคใต้รายงานครับ